คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน และใช้วิจารณญาณในการรับชม นะจ๊ะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Secret of Cleopatra นะครับ ของค่าย PG Soft นะครับ เราอยู่กันใน Lucky Niki กับทุน 15,000 บาทนะครับ ผมจะมาซื้อแหละ แต่ขอปั่นก่อนนะครับ แต่เราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะ ด้วงเป็น scatter นะครับ พีระมิดเป็น Y นะครับ คลีโอพัตราคือแพงสุดนะครับ ลองเรามาไล่มาตามนี้เลยนะครับผม จากซ้ายไปขวาติดกัน 3 ช่องขึ้นไปก็จ่ายนะครับ scatter ก็ 3 ตัวก็เข้า free game นะครับ ตามนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองปั่นกันดูก่อนนะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ ไปฮะก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าแตกเราค่อยไปตามนะครับผม ถ้าไม่แตกก็เกมอื่นมีครับ เราไปเกมอื่นได้นะครับ 200 ครับ ผมปั่นแค่1,000 เดียวนั่นแหละ ดูลักษณะแล้วอะแล้วเดี๋ยวก็จะไปลองซื้อนะครับ 960 ครับ ได้กำไรเฉยนะฮะ แต่มันค่อนข้างหน่วงนะครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยเสถียรนะเงียบไปแล้วนะฮะเรียบร้อยครับผม 320 นะ เดี๋ยวลองกดเทอร์โบดูนะครับ มันค่อนข้างหน่วงนะ ลงปะล่ะ เอ้ย ของฟรีมาครับผม ถ้าของฟรีมาผมคิดว่าเราจะกดแค่ครั้งเดียวนะครับ โอ้ครับ เล่นเลยนะครับ เอ้ย ผมกดผิด ไอเวน อย่านะ โอเค เริ่มครับ โหย ผมชอบกดผิดทุกทีเลยนะครับ เกมคลีโอพัตราเนี่ย โอ้ยชอบสลับนะครับ บนล่างนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อันนี้ของฟรีนะผมไม่ได้ซื้อนะฮะ ใจหายวาบเลยนึกว่าอดแล้วนะครับเพราะว่า เวลาที่ผมปั่นลงแล้วผมมาทำแบบเนี้ยผมพังทุกทีนะครับ ไม่เคยรอดเลยนะ ขออภัยครับเสียงขาดๆหายๆครับ <coughs> พูดมากจนเจ็บคอนะครับ เก็บตัวคูณไม่ได้เพื่อน โอ้ย สมแล้วครับที่เป็นของฟรีนะแต่อย่างน้อยก็ได้เงินนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ได้หมุนจนสุดนะ โอเคไปต่อเพื่อน ได้ไม้กางเขนอยู่นะฮะ กำไรเท่าตัวผมก็เลิกอ่ะ เอางี้ ง่ายๆนะครับ 15,000 เขาขอ 15,000 ครับขอไม่เยอะนะครับ ลงเพิ่มมาละเพื่อน ไม่มาครับผม โอเค ผมเลิกครับจบฟรีเกมนี้ผมเลิกครับมาไวไปไวนะครับ มันเข้าเองนะผมไม่ได้ซื้อนะครับ ได้ 25,500 นะครับ เดี๋ยวผมปัดเสร็จตรงนี้แล้วกัน900เนี่ยเดี๋ยวเผื่อมันเข้าอีกนะ แบบว่าติดใจนะครับ แต่ถ้าหลังจาก900หมดไปแล้วนี่มันไม่เข้าผมก็ขออนุญาตเลิกนะครับ กำไรแล้วนะ มาเฉยนะ จริงๆเราตั้งใจมาซื้อนะ แต่ถ้ามันกำไรแล้วก็คงไม่ซื้อแล้วนะครับ โอเค นี่ผมได้เป้าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะเล่นแค่600เนี่ย ขยับไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ มันมีโอกาสนะ โอเคครับก็ได้มาทั้งหมด 40,000 นะครับ ผมมีทุนมา 15,000 นะ เท่ากับว่าผมได้กำไร 25,000 บาทเลยนะครับ ก็เกินเป้าแล้วนะครับ ว่าจะมาซื้อก็ไม่ได้ซื้อนะครับ จบไวหน่อยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ